ครับผมศาสตราจารย์ดร.สายชนเกษาประจำอยู่ที่ภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ตัวผมเองนะครับภูมิลำเนาเดิมเนี่ยก็คือเป็นคนจังหวัดนครปฐมนะฮะเกิดที่อำเภอเมืองจริงๆถึงแม้ว่าเป็นอำเภอเมืองนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิด ผมก็ได้มีโอกาสถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าทางบ้าน นะฮะคุณพ่อคุณแม่นี่เห็นความสำคัญของการศึกษาของลูกนะฮะผมก็จบ ม.ปลายที่โรงเรียนสารสิทธิพิทยาลัยติด ที่เกษตรผมก็มาเรียนที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะก็เรียนเกษตรอยู่ได้4 ปีก็จบ ปริญญาตรีก็ไปที่โอคลาโฮมาผมก็ไปเรียนปริญญาโททางด้านพืชสวน ผมอยู่ที่โอคลาโฮมาสเตทอยู่นี่ก็ประมาณสัก3 ปีผมก็จบปริญญาโท ก็ไปเรียนที่มิชิแกนสเตททีนี้พอเรียนปริญญาเอกเนี่ยมันก็จะลงลึกหน่อยผมก็มาเรียนทางด้าน สรีระและเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวเป็นสาขาที่ผมทำงานเป็นอยู่ในปัจจุบันศึกษาทางด้าน สรีระการเปลี่ยนแปลงทางด้านชีวเคมีทางด้านสรีระวิทยาของพืชว่าหลังการเก็บเกี่ยวมาแล้วเนี่ยมันยังเป็นของสด นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเกิดขึ้นซึ่งการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่แล้วก็จะนำไป สู่การเสื่อมคุณภาพหรือว่าสินค้าหรือว่าผลการเกษตรทางด้านพืชสวนเนี่ยมันเป็นของสด นะฮะฉะนั้นของสดเวลาเก็บเกี่ยวผักผลไม้ นะฮะ มันดอกไม้ประดับมามันก็ยังเป็นของสดเป็นของที่มีการเน่าเสียฉะนั้นเนี่ยเรื่องการสูญเสียหลังการเก็บเกี่ยวมันจะเป็นประเด็นที่สำคัญ ซึ่งสมัย10 20 ปี 30 ปีเนี่ย คนไม่ค่อยให้ความสนใจ เพราะว่าถือว่า ไม่ค่อยเห็น นะฮะแต่จริงๆถ้าไปดูในตลาดผักผลไม้มันจะเห็นของเน่าเสียเยอะแยะนะฮะหรือว่าตลาดต่างประเทศที่ส่งไปเนี่ยมันจะมีการเน่าเสียเกิดขึ้นฉะนั้นการศึกษาของผมเนี่ยก็ศึกษาการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเข้าใจพฤติกรรมของมันแล้วก็ในการที่จะชะลอยับยั้งหรือว่ายืดอายุการใช้งานฉะนั้นในงานของผมนี่ก็จะเป็นงานแบบนี้เป็นประจำฉะนั้นในช่วงที่ผมศึกษาเริ่มต้นเนี่ยที่ผม เล่าให้ฟังก็เป็นงานทางด้านเทคโนโลยีงานประยุกต์พอตอนหลังเนี่ยผมก็จะทำงาน ทางด้าน basic research คือทำงานทางด้านในนักวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้นเพื่อที่จะตีพิมพ์ฉะนั้นหลังจากที่ผมได้รับ โปรดเกล้าตำแหน่งศาสตราจารย์แล้วผมก็ยังทำงาน หนักมากขึ้นฉะนั้นผมก็ทำงานวิจัยตีพิมพ์ใน วารสารนานาชาติมากขึ้นมากขึ้นซึ่งในช่วงหลังๆเนี่ย5 ปี 10 ปีเนี่ยต่างประเทศตลอดเวลาภาษาไทยนี่ชับจะไม่ได้ลงตีพิมพ์เลยเพราะว่าผลงานของเรานี่ปรับปรุงมาตลอดจากนั้นก็ ได้รับการยอมรับตีพิมพ์ในวารสารที่มี คุณภาพมาตรฐานสูงหรือที่ในแวดวงเขาเรียกว่ามี impact factor นะนั้นในระยะ หลังต่อมาเนี่ยรัฐบาลสถาบันการศึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงเกษตรก็ให้ความสำคัญฉะนั้นคนก็ตื่นตัวในเรื่องของ เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวจริงๆก็ถือว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติสูงส่งนะเพราะว่า ถ้าจะดูประวัติจริงๆผมก็ดูนะประวัติ ได้ทราบข่าวแล้วก็ไปดูประวัติของนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นที่แต่ละท่านเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหยอดเยี่ยมนะครับก็พอได้รางวัลนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นและพูดแล้วบอกว่าตัวเราขนลุกเพราะว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้สำหรับผมนะฉะนั้นก็ ภูมิใจนะที่ เป็นคนทางด้านการเกษตรแล้วก็ได้รับรางวัลนี้